โอ้ยข้าเหลี่ยมข้าเหลี่ยม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่และแม่น้องสู่คนพี่น้องในประเทศและต่างประเทศเองเนาะป๋าตุ้ยพาลุยครับ ทางไม่ทงกับผมเห็นเมื่อกี้ก้อยครับนี่ จะไปตำครับผม จะพาไปใส่เบ็ดแหละครับผม ตาเป็นเหลียบเห็นของกินก่อน <laughs> เลยแว่ นี่ครับ
องุ่นป่า
แมนตำเอาไปตำใส่กล้วยครับผมเหมือนฝาดตัดกัน ขั้นกินซื้อมันอย่างนี้ครับมันขั้นข้อเลยครับผมเนี่ยต้องไปตำ น้อยจิบมัน เอาน้อยพ่วงเดียวก็พอแล้ว
แม่น
นี่ครับผม เอาน้อยนี่เขียวๆมันตำครับ นี่ องุ่นปลาไปไปเตะเบ็ดครับผม ครับผมหอดไม้แล้วครับโอ้ยนำหลายครับที่นี่ครับผมพูดอะ รอบที่แล้วผมมาใส่เงี้ย <coughs> เงี้ยเขียนโม่ บ่ได้ครับผมผมได้บ่ได้ลงให้เบิ้งที่นี่ผมสิมาแก้มือ เอาเงี้ยมาใส่ครับ ปูครับผม
โอ
เดี๋ยวปูไม่ให้เพิ่นรับประทานเบิ้ง
้
<laughs> เป็นแนวได้เว้ยนี่แม่
เพิ่นสิรับประทานบ่ติ
เพิ่นสิรับประทานบ่ครับผมนี่หมายธงบ้านนะครับผมเนี่ยหน้าตีนบ้านแล้วครับผมนี่ น้ำไหลดีครับ
นี่ หมู่บ้านสิอยู่นี่
ครับผมนี่เครื่องเป็นหมู่บ้านครับนี่คือหน้าตีนบ้านครับเด้อ ไปลุย กินข้าวเช้าแล้วหาเหยียกหาอย่างกินนึกเช้าแล้วครับผม
น้ำ
โอ้ยน้ำไหลยังวะ จัดโหลดทั้งหมดนี่
ขอเพิ่นได้ล่ะ
อยู่ทางเด้อลูกหลานขอใส่เบ็ดนี่เด้
ป๊า
อมันขอปลาไปกิน
ดน้ำ พู้นล่ะ
น้ำไหลครับ นี่แหละเงี้ยปูเขาจะมักนี่สิแล้วครับผมจุ่มลงไปเลย เหมือนแรงวันนี้ครับผมยังสิมามายามครับ
บ่ได้พามายามง่ายเด้อติ
บ่แล้ว
<laughs> เลิกงาน
<laughs> เหลือกงานเหลือครับผม3 ทุ่มคือเก้าหนละ ปิ้นหน้าปิ้นหลังรถ
มัดแข้งมัดขาไว้เด้อติ
ถือแล้วก็ย้าสีดินสีดุดนี้เด้อ มันอยู่จงกล่องอยู่นี่ล่ะปลาข้อใหญ่ พี่ได้ครับปูผมใส่ มันปูตัวหน่อยได้ตัวใหญ่ได้ครับปู <laughs> ไม้ปลาข้อใหญ่อย่างเดียวครับ มา เรียบร้อยครับผมไปเดี๋ยวขอแซงครับนี่แหละไม้เฮา เดี๋ยวจะลุ้นเหมือนกันครับ
ไม่แรงจะมาหลุด
แต่เวลาฟ้าพยายามเบ็ดแล้วครับฝนย่อยแล้วครับผมนี่ ฟ้ากับห้องครับผมไปฟ้าพยายามเบ็ดเพิ่นว่าพายุเขาเพิ่นว่า พายุยังก่อนเหรอ
คาจิกิ
คาจิกิเพิ่นว่า ไปลุยครับมาแล้วฝนมาแล้ว
ยามเบ็ดแข่งกับพายุ อันไหนสิแล้วก่อน
ใส่ไปแต่เสาเนี่ยครับผม เป็นเนี่ยไหนยังมาโอ้ยเนาะ หมาเด้อเนี่ยหลังเนี่ยคือไตขึ้นงงๆสิ ไปไตแน่ ไปไหน นี่ไงหลัง ไปเฝ้าดาวรถตัวหนึ่งทับดาวแล้ว เอาเสียไปครับผมมึงเศร้านะครับยังสิกู้ยังเก็บเพิ่น
น้ำสิบ่ท่วมบ่
สวมจังหมุดเอา <laughs> เพิ่นว่ามาแห้งแท้พายุเพิ่นว่า เอา
กำลังมาเนาะ
นี่
สายฟ้า
เปิดป่า
กำลังลิ่นมาแล้ว
แม่นจังว่าฟ้าวจังว่า ปลาก็บ่กินบ่กินบาด ไปเบิด เป็นในดินหลังนี่ เฮ้ย เฮ้ย แม่นตัวนี้นี่ ว้าย หามตะโดนแล้ว นี่ครับผม แต้มแรกแหกมาเนาะ งามๆเลย ว่าผีจมลงหันนี่ ว่าไปใส่เบิดป่า นี่อุ้ยงามครับผม แต้มแรกเข้ามาถุงมาใส่เข้า เฝ้ายามเฝ้ายามฝนตก ฟ้ากระเหลี่ยมโอ้ยใจเย็นๆใจเย็น ฟ้ากระเหลี่ยมเหลี่ยมครับผม เอา นั่นหนึ่งแต้มแล้วครับผม อุ้ยมัน นี่บ่
กำลังสิจม น่ะ
ขอย้ำขอย้ำ อุ้ยดินอยู่เบ็ดง่วง เบ็ดโค้งเลย
ถึงที่เว้นติ
แม่น คือตอนนี้แล้วเอาปล่อยหมองเก้านี่แหละ ไปปล่อยยักปล่อยยัก หลังเพียงนี้หลังนี่ นี่ก็คือเก้า หัว รุดตัวนี้ เงี้ยรุดซ้ำ ฝ่าบ่เป็นฝ่าตัวนี้แห้งฝ่าแห้งซ่า <laughs> หลังเป็นที่หลังนี่อุ้ย ห้วยหลุดตัวครับผมนี่หุ่นเกี่ยวหุ่น
อืม
ไปเสยอุ้ยเดียนจะบิดจังมาเลย สายเบ็ดแหม โอ้ยเสียดายดิ จักย่ามถือจะย่ามได้แล้ว ก็เศร้าผมบ่จักนะเสียไว้ครับผมนี่ตัวใหญ่กว่าเก่า เอาลำพังไงได้อมือเศร้า <laughs> ปลาบ้อน ยิบมันเอา
อืม
หาเป็นบุญหอน บ่มีหลัง งูมันเป็นตัวครับผมโอ้โหเลย
ปลา
อุ้ย
คันเบ็ด
งู
งูมากินปลา
คืองูกินปลาอีกแล้ว อุ้ยเนาะ น่ะ
โอ้
ถอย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 
ย ใส่เหยื่อหยังก็บ่พ้น
นะครับ ว่าไม่กินปลาเหรอ นี่ โอ้คือว่าไประบาดนี่ไป ให้เหรอแนวไรเพิ่น คือมึนแต่บาดนี่ไป เอา ปลาตัวง่ายจะมากลุ่มกินนี่
งูถือเบ็ดบ่บัด
งูคือพันหางคือพันงูบาน เอาหางก่อบานนี่
งูถือเบ็ด
ครับผมเรียบร้อยแล้วอุ้ยตัวนี่ยังอ่อนๆอยู่ป่า
คือกัดเนาะ
โอ้ยเนาะอุ้ยฟ้าเหลี่ยมฟ้า ได้ครับ เดี๋ยวพี่ไว้โอ้ยฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยม เฮ้ยพ่อยัง
แค่หรือบ่
หลังท้ายแล้วครับ หลังท้ายบอลอนครับผมไป ผลงานเขาครับผมแต่มา2 แต้มครับนี่ งามๆเลยไป มือสอดยังรุ่นไหมครับผมฝ่าวครับฝ่าวน้ำฟ้าน้ำฝน สวัสดียามเช้าคร
เรียนัมาเช้าจ้า
บ บรรยากาศครึ้มครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝนพายุเข้า
เมื่อคืนเป็นจังได
เมื่อคืนนี่ฟ้าเหลี่ยมมาอยู่อุ้ยยานครับผมฟ้าวยามมาทัน
อันนี้ฟ้าเหลี่ยมฟ้าแตก
ฟ้าเหลี่ยมฟ้าห้องโอ้ยยานครับเมื่อคืนใน2 แต้มครับผม อิทธิพลของพายุคาจิกิ <laughs> จุดมั้งครับตอนนี้สมานมั้งครับผมเก็บเลยได้ครับผมเก็บกูเลย บ่หลอนครับ ขาฝนวะ บ่หลอนก็เก็บแล้วปล่อยครับ สดๆอยู่ครับผม
เราไปดองบ่
ว้า ร้อน หลุดมั้งครับผมหลุดเบิ้งเช้านี่เป็นยังไง
ฟ้าวยามฝนจะตกเลย
เปล่าอยู่เสร็จแล้วไป
กลางคืนเนี่ยเล่นยาม
เหลี่ยมวิทยานก็ได้
ข้างยามยามหยุดเลย โอ้คือสดดีอะ
ปล่อยครับ ไปหาไหมยังอยู่ใส่ไหม
ยามเพิ่นบ่ทนเนาะ
ไปเพิ่นจะ ดีครับ
ทางยางยามเบ็ด
วิ่งตามอยู่ยังจักตัวเช้านี่ ค่าเก็บค่ากู้นี่ไปยัง
นั่นฝนจะตกมาแล้ว อยู่ตรงมาเดี๋ยวนี้แล้วนี่
โอ้ยเพิ่นได้จักตัวอยู่ครับผม เขาก็งามงามครับคุณนะ
เขาขึ้นดำเนาะ
หน้าดำ
หน้าคนหน้าเขาบ่ดำ
<laughs> นี่แหละเพิ่นว่าหน้าคนขี้คร้าน หน้าคนขี้คร้านนี่ครับผมคันดำคันว่าหน้าคนดุ
ลูกหญ้า
แม่นแล้ว เพิ่นว่า ดูให้ว่านคร้านให้ดำเพิ่นว่า แม่นความเพิ่นล่ะ คือว่าจั่งซั้นติ บ่จั่งใด ดำก็เที่ยวว่า บ่ดำแล้วก็แล้วเลยเด้ครับนี่บ่ได้มาถอนหญ้าถอนยูเลยครับ บ่ได้ตัดได้หยัง พูนว่านพูนบานที่นี่ ตัดหญ้าตัดยู
ดูเขาตัดเขา
ดู ตัดเข้าไปซะแล้ว แม่นความเพิ่นว่าอีหลีนั่นล่ะ
โบราณ สิมานบ่เฮามื้อนี้
บ่ทันได้จักตัวอยู่ครับผม จักแนวใดดอก
ของไว้นี่ละเบ็ดนะ
ของเนี้ย
อื้อหือ เขาหน้าดำ ฝนก็สิล่ำล่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผมยามเบ็ดเฮาเช้านี่ครับ ยามก็ยามเบ็ดอีหลี บ่ได้จักตัว <laughs> คือว่าแล้วนะครับเนาะ เนี่ยเที่ยวมันก็มีเที่ยวบ่มันก็มีครับผมเที่ยวนี้ฟรี <laughs> ใครอยู่รอดมาได้สองตัวครับ พอได้แกงได้ป่นนะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมเที่ยวแล้วยิ้มจบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถามว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมอยู่ดีมีแห้งสู่คนครับผมแล้วลำมันรวยครับ
พ้อกันใหม่จ้า จ้า